นี่ครับ นี่
ปิดมือกล่องปิดมือมือปิดกล้องมือปิดกล้อง
มือบังมือบังข้าง
เอา
ยูทูบใหม่ไปจะกีฬา
มือบัง
ยูทูบเบอร์
อายไปจะกีฬา
ยูทูบไม่กับพากัน
มือใหม่
กับพ่อชิดเนาะเห็นพากันเบิ่งอีหยังกันเลย พากันอย่างว่ามันมีคือเลยด่าอีหยังสินะ คือซองกันแท้หรือจังได
ยังมาโมงจ้า
นำมันประดา
นี่ครับ
มือ8 โมงเลยบอกแจ้งเช้ายามเช้าเลย
นางเอก
แปดบ่จ้า
มันก็ว่า6 โมงจ้ะ
6 โมงอาจจะมาแต่งตัวทำหน้า
เลิกกองแล้วครับเนี่ยนางเอกของเรา
อ๋อก็เวลาเดิม
แตนบาย
อ๋อจ้ะ
อ๋อ 7 โมง
กำลัง
โอเคขอบคุณ
ขนของกลับบ้าน
ค่ะ
มากๆนะ
ปะ
นี่ครับ
คะพี่ๆขอบคุณค่ะ
กลับไปสุพรรณบ่ครับ
สวัสดีครับนี่
โอ้ยไปสุพรรณหนูก็ว่าต้องมาแล้ว
นางเอกเข้า <laughs> สวัสดีครับ
ไก่โพดสวัสดีครับ
นางเอกสุสายใยของเราครับ
เราพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่นะคะ กับกองถ่าย
ครับ ครับ
คือเก่านะสาวน้อย
ป.6 โรงเรียน
เดอะซีรีส์
ครับ นี่สวัสดีครับโอ้อันนี้นางเอกของเราครับนี่เพื่อนครับเพื่อนละ
โอ้ยสวัสดีค่ะ พี่สุโทรศัพท์อยู่บ้านป่านาดงดาวบอกตรงๆว่ามันไม่ใช่
เพื่อนครับ กระเป๋านี่กระเป๋าไปใส่นอกนี่ตรงนี้เพื่อนครับ
เนี่ยเรายังไม่ได้ลา บ้านนอกขาดการพัฒนามีแต่ทุ่งนาและหมู่หมากาไก่
เพื่อนครับเพื่อนนะ
ชาวบ้านไร้การศึกษา พ่อ
บอ
เมียกันเด้อจ้ากลับก่อนนะคะ8
ไปกันนะจ้า
โมง
7 โมงมาแต่งหน้าเหมือนเดิม
8 โมงค่ะ
ครับ เวลาเดิมครับ จ้า สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน
ท่าน พี่น้องเขาเป็นพยานค่ะถ้าหันูนอนแล้วหนูสีงามขึ้น
สวัสดีคร บ
ไปครับ
<laughs> โอเคครับ
ทุกคนเป็นพยานหนูนอนแล้วหนูจะสวยขึ้นนะคะ
ครับเห็นครับ นางเอกช่องเฮ้า นางเอกช่องเดอะซีรีส์ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮ้าครับ กำลังเดินทางกลับแล้วครับ ป๋อมแปมกับอ๋อมแอมเพชรลำเพลินครับผมเพชรบ้านแพงขออภัยครับเพชรบ้านแพง <laughs> นี่ครับ เป็นหลักของกลับแล้วครับ
ขณะนี้เวลา 6 โมงแลงสี่เก้าเอ้ย4 ทุ่ม 4 ทุ่มหนึ่งค่ะ เลิกกอง เอาแบบสุดๆไปเลย
นี่ครับเพิ่นกลับบ้านแล้วครับ นี่ครับเพิ่นมาถ่ายนี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศ ช่วงยามแลงครับผมนี่ หลังจากที่